สวัสดีครับ ผู้ชม วันนี้โกสุมจะมารายงานเรื่องการยกเลิกนำเพลงไทยลง YouTube ช่องผมนะครับ เพราะเสี่ยงที่จะมีลิขสิทธิ์มากมาย เพราะปกติแล้วเพลงทุกเพลงต้องมีลิขสิทธิ์ ผมจึงไม่ลงเพลงไทยต่อแล้วนะครับ ซึ่งส่วนตัวผมก็ชอบฟังเพลงไทยมากนะครับ เนี่ย ตัวการ์ตูนนี่ก็ชอบฟังครับ แต่มันจำเป็นจริงครับที่จะต้องยกเลิกการใส่เพลงไทยลงไป ถ้าใครชอบเพลงไทยก็หาฟังช่องทางอื่น อย่างเช่นแม่ไม้เพลงไทย หรือช่องเพลงอื่นครับ แต่ถ้าเพลงไทยยุคเก่าก็ต้องแม่ไม้เพลงไทยครับ นะครับ ก็ช่องผมต่อไปก็จะทำเกี่ยวกับการ์ตูนครับ การ์ตูนแนวไหนก็ช่างครับ แต่ที่สำคัญเป็นการ์ตูนไทยครับ อาจจะมีฝรั่งมาปนนิดหน่อย แต่ก็พอดูกันไปได้นะครับ รายงานแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ